ผู้ข้าไปซอยการซอยงานแม่หนูเวียน พร้อมได้ญาติพี่น้อง พร้อมได้ลูกได้หลาน ได้ลูกได้เต้า เพิ่นได้พากันสร้างน้ำกระทำบุญ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ดวงจิตตาวิญญาณผู้ที่เพิ่นสิ้นชีพวายชนม์ไป สาธุเด้อ ขอให้เพิ่นได้ผลาอานิสงส์หลายๆ เด้อ โอ้ย กะจั่งแม่นเพิ่นเฮ็ดดีเป็นตาออนซอน เป็นตาได้บุญได้คุณตัวละใหญ่ มีศรัทธาสาธุการนิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาแสดงธรรม มาให้ธรรมะเป็นทานเทศน์แหล่เทศน์เสียง นิมนต์ท่านพระครูสังฆรักษ์สุริยาสัจจวโร พร้อมทีมงานมาแสดงธรรมสามธรรมาสน์ ผู้ข้าก็เลยไปฟังเทศน์ฟังธรรมนำเพิ่น แต่ว่าไปฟังเทศน์ฟังธรรมนำเพิ่นก็ยังบ่ทันจบเรื่องจบราวส่ำดอกพี่น้อง ย้อนหยังละวะติ ย้อนว่าผู้ข้าเป็นห่วงเฮือนห่วงซาน ย้านว่าบ่มีผู้อยู่เฮือนอยู่ซาน หาเทื่อมีธุระหยังสำคัญ มีธุระด่วนๆ จั่งซี้ หาเทื่อมีผู้ใดไปผู้ใดมาก็สิบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวกัน ก็เลยโค้งต่าวเฮือน บัดว่ามาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วจั่งซี้ ก็คือจั่งบ่ปิดประตูเฮือนประตูซานน้อ บัดนี้น้อ แม่นไผน้อ อยู่ในเฮือนในซานน้อ บักทิดติทิด
ไอ้ทิดออกไปทุ่ง
อ้าว แม่นเสียงผู้ใดละอยู่ในเฮือนในซาน เสียงแพงตินาง
จ้า เสียงกะบาดนี่ล่ะแม่ย่า แพงศรีเกิดเพชร อสม. หมู่ 14 นี่ล่ะย่า
อ้าว จั่งใดมื้อนี้คือได้อยู่เฮือนอยู่ซานทั้งเทื่อล่ะแพง
กะบาดเฮ็ดแนวกินเมี่ยงเฮือน แม่ย่า
ว่าจั่งใดล่ะแพง
คายคำหมากล้างมือ มา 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 ย่ากินข้าวนำกะบาดซะก่อนแม่ย่า
โอ้ย ย่าไปซอยการซอยงานแม่หนูเวียน ย่าก็กินมาแล้วล่ะนาง แต่ว่ามาเอาเนื้อหนวดซานก็ส่งหิวอีกพอดีเด้ล่ะแพง
พอดีละสั่นแม่ย่า แพงนี่ย่อพาข้าวข้าวหวานมาให้ย่า มีแกงปลาฮ้อนๆ ที่นางต้มอ่อมแกง ส่วนหนึ่งนั้นลูกแต่งไว้พอดี รอสามีกลับมาสิแต่งพาย่อตอน ย่า
เออ
ฟ้าวสดเด้อย่า ถ้วยสีขาวใหญ่ๆ นี่ หัวปลาค่อตาสวดท่อล่อ ผักอีตู่ปบปากมันอยู่นี่ย่า
โอ้ เอาคันจั่งสั่นย่าสิกินเด้อนางเด้อ
จ้า อันถ้วยของกะบาดเจ้าอย่าสดเด้อย่า หมากพริกหลายหลาย
โอ้ อีหล่าเป็นห่วงย่า บัดนี้ นี่ตินอ เพิ่ ว่าผู้ใดมีสะใภ้ชั่วใจต่ำอำมหิต สุภาษิตคุณคำกลอนได้กล่าวสอนควรจำบ้าง โปรดอย่าเชื่อใจทาง อย่าวางใจสุนสันนั้นผันแปรได้โดยง่าย คือจั่งฉันที่เป็นยายมาแผ่เหลี่ยมลูกสะใภ้ พุงใส่ใกล้เปื่อยพัง ปานอุทรสิแตกมางแน่นอังทั้งอาเจียน พองวิงเวียน หัวหมุนเสียดอุลาดลงหาทอง นอนเบียดเคียงอยู่ในห้อง กิ้งเกือกกายอยู่หลายเล่า แกงปลายังจังมึนเมา หนักกว่าเหล้าน้ำปั่นได้นอนกันย่านบ่ไหว พลิกข้างขวาแล้วกะพลิกข้างซ้าย หงายเพชรแย่จริงหนอ ผิดหยังหนอ แม่หนูเวียนเอ้ย ผิดหยังหนอ บ่บรรเทาย้านแต่ตายไว้เมียน ปวดแท้หนอแสบพุงใส ฮ้อนคือไฟไหม้กูนเดือ ไผสิมาซอยเหลือ หายูกยามาซอยแก้ บัดความเจ็บแน่ปวดหลาย ย้านแต่ทนบ่ได้ สิตายก่อนลูกชายกลับ นับว่าถึงคราวสวย ได้เสือคนคนหลาย ฮ้อนคิงกายปวดในท้อง ฮ้องครวญคราง ไข้กาวดหลัง เวทนาทุกขังอนันตังมากล้น ได้ทนกันอยู่ผู้เดียว แพง แพง
เออ
เจ้ายังให้ยากินไรล่ะ ยาคือมาเจ็บมาปวดท้องแท้ละแพง
ยาฆ่าหญ้า
ฮะ
ข่อยเบียเจ้า เอา โอ้ย เจ้าเฮ็ดหยังล่ะแม่ย่า
กูไห้นี่ล่ะอีแพง
เย้า ไห้จั่งใดมาก้มหน้าฮ้องว่าแม่นไฮโลตายต่ำแท้
เว้าจังเว้านี่แม่นมึงเบื่อกูติแพง
บ่ได้เบื่อกู ก็ยังว่าข่อยเบียเจ้า
โอ้ย อีลูกไพร่สารพัดพิษเอ้ย
โอ้ย อีย่าสารเลว
แพงสีเอ้ย เจ้าสั่งคิดโลภเลี้ยว สั่งคือเกี่ยวที่คมยา ทำบาปหนักบ่เกรงกลัว หม้ออบายไฟฮ้อน ผิดคำสอนพระองค์เจ้าสัพพัญญู เพิ่นสีปอง สั่งเราทำผิดของปองไลยาข้าด้วยเล่ห์เสียใจเด้ฮ้องบ่ดัง ลูกชายแม่ไปอยู่ยังทางป่า อยู่หัวนาจนเวลาสายันมืดมัว ท่านมาบ้าน ทรมานปานไฟ ความสวมในสวงบ่หายสวง แสนอาลัยเป็นห่วง ย่านลูกชายแม่เดือดร้อนอาวรณ์ท้าวได้เอาหา ยายคำมี ปวดหลายเด้อ
สมน้ำหน้าแน่ ของเพิ่นก็บ่ตีส่งให้ โอ๊ย ตายอีนี่แน่แม่
แม่หนูเวียนเอ้ย แน่นจุกไหลอ่อนลา น้ำตาหลั่งออกเป็นสาย นารู้ตัวลายเด้อ พอสิ้นไปแม่จวนมวย
อย่าหันมาหาพระเด้อ มันเกลียดบ่ได้
ถึงเข้าสู่ย เมิดบุญคำ คือไฟเตาใกล้สิ้นทาน ลูกคงมาบ่ทันการ เพราะมารดาได้สั่งย้ำ อำลาเท้าก่อนสิตาย หันใจแทบสิบ่ได้ หน้าท้องเข่งปานนางกอง น้ำตาไหลนองนอง น้ำตาไหลนองนอง ส่องบ่เห็นพระเด่นแก่ บ่เห็นแพ้พองซ้ำโทละกำท้องแน่นอ่าง ฮ้องกะฮ้องบ่ดังแน่นจนค้างกะบ่ได้ อีนางไผกะบ่สน จุกหลายเด้อ เวทนาลื่นล้น เวทนาลื่นล้นจนเสียทางในหัวใจ ตายจริงๆ ละเนาะเรา ลมแผ่วเบาหายใจตื้น เมิดแฮงหมื่นกำลังน้อย ถอยลงเอ้ยบ่รอดแน่
ตายเถิด บักม่วงเบิดเป็นจาน ยังบักสีดามาบ่แห้งแล้วยังบ่ทันตายอยู่เฮ้ย
บ่พ้นตายแท้แท้ แย่ลงเรื่อยท้องเปื่อยใน บุญที่เคยก่อไว้ทอดผ้าป่ากฐินทานโบสถ์วิหารโรงเรียนธรรมได้ร่วมทุนตั้งหลายครั้ง ระลึกถึงคุณพุทธังและธัมมังสังฆังพร้อมสามประการเป็นที่เพิ่ง ขอให้สุขเรืองเรืองถึงวิมานสันฟ้าพระราชาให้ซอยหนุน สงบใจบ่ให้วุ่นนึกคุณแหง ศีลทานดวงวิญญาณกะลอยป่า ห่างจากกายเลือนลาง บ่จองเวรอีนางไป ไปคนทางอย่างคน ที พ่อแม่เอ๋ย วิญญาณแม่คำมี ห่วงลูกชายผู้อยู่ใต้ ไปเมืองฟ้าเอิ้นสั่งลา แม่ลาเด้อ บุญธรรม
ตาย
ซอยแม่แน่บุญธรรม
ตายอีเฒ่าหมบลง ปอกหือ นี่จื้อบัดนี้เขาตายหงายเท่านี้ตายหมบ ชาติหน้ามันเกิดเป็นบักหอยเนี่ยแม่ จะมันข่อยสวงได้ย้ายบัดแม่ย่าตายแล้ว โอ้ย ต่อจากนี้